สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับความจริงเกี่ยวกับตัวผมนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง มาข้อที่ 1 นะครับ ผมชื่อไอซ์นะครับ และข้อที่ 2 ครับ ผมชอบกินราเมงมาก 3 นะครับ ผมเป็นคนที่ชอบกินหมูกรอบ 4 ผมชอบมาคีบตุ๊กตาเล่นครับ ข้อ 5 ผมชอบมาเดินเล่นที่ห้างครับ 6 นะครับ ผมเป็นคนที่ชอบแมวมาก เวลาเห็นแมวก็จะถ่ายไปเรื่อย ข้อที่ 7 ครับ ผมไม่ชอบกินมะเขือเทศเลย แล้วก็ข้อที่ 8 ผมเคยทำเป็นเซเว่นมาก่อนครับ 9 ครับ ผมกำลังเรียนอยู่ปี 3 ครับ ข้อ 10 นะครับ ผมเป็นคนที่ชอบรถบิ๊กไบค์มาก มาข้อ 11 นะครับ เป็นคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากครับ
ข้อ 12 ครับ ผมชื่อเล่นว่าชื่อไอครับ ข้อ 13 ก็จะเป็นคนที่ชอบกินของหวาน อย่างเช่นบิงซูครับ ข้อ 14 ก็จะเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปบรรยากาศวิวอะไรแบบนี้ครับ ข้อ 15 ก็จะชอบไปร้านคาเฟ่นะครับ 16 นะครับ เป็นคนที่ไม่ชอบสัตว์ชนิดหนึ่งครับ ก็คือแมงมุมครับ 17 นะครับ เป็นคนที่ชอบฟังเพลงครับ ฟังได้ทุกแนวเลย ส่วนข้อ 18 ก็จะชอบไปเที่ยวคอนเสิร์ตนะครับ ชอบไปดูศิลปินอะไรแบบนี้ครับ ข้อ 19 นะครับ เป็นคนที่ชอบถ่ายรูป และข้อสุดท้ายนะข้อที่ 20 นะครับ เมื่อตอนเด็กๆผมก็เคยแบบแขนหักมาก่อนนะครับ